เออ
ภาษามัน
哎呀，ดอน
คล้ายๆไทยแดงไทยดำมันบอก
อยากไป อันนั้นยึดคือเพชรไทยแดงเขาก็ไป
กันจิ๋วเจ้า
ไทยแดง
แต่ว่าภาษาที่ไอ้เว่านี่เป็นไทยดำตัว
เขาเป็นคนตะกี้อยู่คนนึง
อ๋อนี่เป็นสำเนียงไทยดำ น้ำน้ำ ซ้ำเหนือซ้ำเหนือ สี่โมงแรงได้นี่บ่เห็นทางละ หมอกปกคลุมหมด
ต่อต่อมันเยี่ยมลงจนจนตอนอี อีโพจัง
เด้ ผู้ใส่หมวกกันเด้
อันนี้ลูกของไผนี่ อันนี้ของไผ
ของรวมนี่
ของรวมพายได้บ่คันพายบ่ได้จังได้กับหัวกับหลังได้ดิ ต้องต้องฮู้พายได้ดิ
มันเหล่งไปแล้วมั้งไปฮอตพันเนอร์จะกลับมามั้ง
อาบูนะบ่เคยอ่ะ
ฮู้พายอ่ะ
ป่าเอ้ย
ป่าเอ้ย
เฮ็ดเอาเฮ็ดเฮ็ดน้ำนี่นะ
คันผู้พยายามหาเห็ดเด้อเดี๋ยวไปหอด
จะได้อยู่แต่ว่าบ่ ได้ได้ได้ มา จะลองพายเรือกัน
พายมาเป็นมาต่อได้นะที่มัน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรลอยได้ลอยได้
น้ำมาดุนะ
เปลี่ยนเพลงอ่ะนะจะอยู่ช่วยหรอ
เราเปลี่ยนเสียงตู้หรอ
เข้าไปเข้าไปพอเข้าไปเลยบ่เป็นหยัง
นี่ดอนนะ
ซ้ายขวาใต้ซ้ายขวาเลย
โอ้ซ้ายขวาแล้ว
สบายดีทุกคนมือนี้เฮามา ลองเรือเนาะ ลองเรือน้ำมาเนาะขี่เรือลองอยู่น้ำมาเด้อแขวงหัวพันเมืองสบเบ้าแม่ จะคนได้จะคนได้ นี่ โอ้ แม่นบ่
น้ำมาดุนะ
ใช่ได้ใช่แต่เครื่องไล่โอ้เพื่อนนี่นะ
คือบ่ใส่จักวะ
เขามีเงินซื้อนี่
อ๋ออ่ะพวกเขามา แม่แม่เข้ามาแม่เข้ามาซื้อ
ซื้อให้เข้ามานะ
นี่จะเป็นแม่น้ำมา แม่น้ำสำคัญของแขวงหัวพันเลยแหละ คือบ่แน่ใจว่ามันออกมาจากเวียดนามบ่หรือว่าออกมาจากจีนนี่น่าจะบ่แม่นนะตาม ตามเฮาขัดกันเองนะแต่จะเป็นมาจากเวียดนาม แม่น้ำตัวนี้สำคัญสมัยสงครามเวียดนาม
เขา หวานแห่บ่
สมัยสงครามเวียดนามเขาเอาตัวนี้ แม่น้ำใสนี่แหละแบบว่าคุณสูงไปอย่าง
เปลี่ยนใจตั้งการขนมเป็นว่ะ ให้เราตั้งว่าตั้งมุกเปลี่ยนใจลง
ได้บ่ได้บ่ โอเคโอเคโอ้คักเว้ย <laughs> แม่เป็นยังไง
เด้อสบาย
เป็น good memory
เออ good memory แม่เคยเข้าอยู่แล้ว
ตะกี้ถ้ามันแม่นักของไปฝั่งไทยเนี่ยใส่เรือเนี่ย ลักไปได้เนี่ย
ได้ได้
ลักข้าม เน้นเน้นนอนมิงก็โล
นอนหายใจจ้ะ
น้ำเมียนสามารถเป็น
เจ๊เจ๊จังเจ๊จังยินเต็มมีอันดำกะ
ไปฮิตฮิตแต่เจมุปูเจมานำบุตรปูช้ามา
เจ๊รอ
เขาบ่ใส่เครื่องจักรแล้วก็จะใส่แรงงานคนแบบนี้
เออ อ่าอ่ามันต้องเสียอยู่เหมือนงานซ้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นนี่จางทุกเช้าเนี่ยก่อสร้างน่ะ
มันสิบ่จมวะ
มันมันเต้งทึกกันหินเตอนี่
เออฝ่าเอ้ยเอาอยู่น้ำน้ำน้ำ
น้ำเข่าน้ำเข่าโอ้ย
เป็นยัง
เข่าละ นะโอ้ย
มันมีเรือจักรก่องานแล้ว
มีเฮือจักไงโอ้ยบนอื่นก็ใส่เนาะ
อันนี้มันบ่มีจัก
เอ๊ะเอาอัน
จัก
จักตัดหญ้าก็ได้เด้บ่แม่นหวะ
ได้มันหมุนแล้วก็ได้
ครับมันไม่อะไรได้ปิ้นมันนี่
โอ้
เรือจักรมันหักขนาดครับ
มันก็บ่แพงปานใดเด้อบ่
อาล้านหกล้านเลย
เออ
ที่นี่นะเพียรเขาสัญญาบ้าน
น้ำน้ำเย็นจ้าไหน
มาให้นะ
เออ นี่
น้ำเข้า
เออ
น้ำมันไหล
ยังเป็นนะ
พอเขาตอกตะปู
เลยเลย นี่คือ ขี่เรือพายเรือล่องแม่น้ำมาหัวพัน
มันจะหาหน้าเราเปลี่ยนหรอ
<laughs>
ผู้นี้เราหาปลา
เออ
ใส่มองเราเรากำลัง
เดี๋ยว
เอาปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปครับไปเบิ่งปลาพร้อม
เออ
เด้มีชาวบ้านก็กำลังหาปลาน้
เออเดี๋ยวโอ้ยเยอะวอเด้อ
ลุงหานลุงหานแต่โดอยู่อยู่ข้าจะได้อยู่แฝ
ำโอ้ไวกันนี่นี่บ่ใส่เครื่องจักรได้นี่ใส่แฮงคนได้นี่
เออแฮนคอนบ่มีเครื่องจักร
<laughs>
แต่น้ำนี่คุณคุณเขาเอาไปโฮเทลใส่น้ำ
แม่นละอันเดียวละ
เอามาล้างหน้าล้างหน้าล้างตา
คลีน very clean
เออแต่ว่ามีคนขี่ก็โอเค
บ่เป็นหยัง
ขี่
บ่มีแล้ว
ก็ขี่น้อยๆน้ำมันใหญ่
เดี๋ยวนี้ใส่ห้องน้ำละ
เออ
สองฟังแม่น้ำมา
แล้วก้อยๆจ้างเจ้าเขาหรอ
ขอต่อยแต่ไงบังได้ฮะหรอ นั่นดูยิ้มห้านี่พูดได้
แล้วบ่แอนกว่าแต่
ได้ใส่แห้งบ่นี่แห้งบ่ได้ใส่แห้งบ่
ได้ใส่แห้งโอ้
อ๋อ
คันบ่ใส่แห้งเนี่ยคันเขาทางนักนี่มันก็ไล่
อืมอืมอืม
มันđến rồi với ý tỏi với gì ta bơ bơ tôi bơ
นี่หยัง
น้ำเนี่ยน้ำไหลทางนี้มาเพราะว่าเราดักเลย
ที่với tao
ร้อยเก้าสิบสามปอนด์ปอนด์แล้วเนี่ย มันว่าอันนั้นเท่าไหร่เจ็ดสิบปลายกิโลบอกตะกี้
กิโลหลังมันจะมา
แปดสิบปลายแปดสิบแปด
แปดสิบปลายแปดสิบแปดมันร้อยอันนั้นร้อยเก้าสิบสามปอนด์อ่ะร้อยสิบสาม ร้อยเก้าสิบสามเป้า
เออเออก็ปนเหยียดกันนี่ดอนเลย
ไปเบิ่งเขาหาปลาบ่แล้วนะ
อ่า
เออหาปลา
อ๋อ
เราใส่มอง
อ๋อนี่นี่มีชาวบ้านก็หาปลาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตแบบเอา slow life
อืม
สโลไลฟ์
อืม
ชีวิตดั้งเดิมชีวิต
วิถีชีวิตดั้งเดิม
เอออย่าเตา
ฉันน้องกันนะแล้ว
บ่มีแดดนะมื้อนี้บ่มีแดด
เขาเต้าอย่าหลงตู้เลย
ใต้หลงตู้เองนะ
อะไรจะมามาเปียฮะเนี่ย
จะล้างมิงเกียวใต้กูมิงแจ้งเป็นใต้แต่ว่าจะล้างมิงเกีย
ตามอยู่ปูเยอะเยอะโดน
อะไรอะไรไปเฮือต้องมาตั้มนี่มันทักกันพ่อลงบ่แต่ตุปลาน่ะ
จบเดี๋ยว
จัดนะ
อืม
มามา
เราตักโอ้แต่ว่า
มีน้ำเข้าตรงแล้วนะ
ตักไอ้มัน
อะไรแล้วตะ
โดนเลยจะโดนมาโดนเลย
อ๋อเขาอันภาษาที่เว่านี่เป็นเป็นภาษาไทยดำบ่บอกภาษาไทยดำกันมันบ่
ในบ้านเฮา
เออ
ภาษามัน
อายดอน
คล้ายๆไทยแดงไทยดำมันบ่
ไปอันนั้นยี่คือเขาเพชรไทยแดงเขาก็ไป
กับสิวเจ้า
ไทยแดง
แต่ว่าภาษาที่ไอ้เว่านี่เป็นไทยดำตัว
เขาเป็นคนตะกี้อยู่คนอยู่ผู้พายมากเป็นไทยดำ
อ๋อนี่เป็นสำเนียงไทยดำ
น้ำน้ำ
แล้วก็
เขาไล่มองบ่นั่นนะ
มองไหลมอง
แล้วมองต้องแก่ผ้าออกแล้วมั้งนะโอ้สูเดียวแล้วสูเดียวแล้ว
มีมังหิน
อ่ะมาหินมาหินมาแมนมาแมนมาหิน
เดี๋ยวไม่
มังหินมังหิน
ไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้ดูอู้
เอ้ย
อู้เยอะ
เออ
Not the Titanic.
เฮ็ดถ้าเฮ็ดมันเป็นในความเลย
ลาวโบด
เราบดเออ
ลาวโบด just had two hand
เยี่ยมตัวเกี้ยวแต่ว่า
อีบ่มีอีบ่มีจุดดีแต่อีพังสาวตาจิมกาใส่เบื่อแต่มันสเปะตะกวายไม่แปะแต่ว่าตาจิมกาสุดท้ายที่กวายอีเต่าตะกวายปูตะกวายปู
ผมให้กว่าน้องกินให้มิง
เอ๊ะกวายไม่แปะแต่กินกินแต่ต่อห้าอ๋อแต่เจ็บแต่เฮ้ยเราเถอะ
โปรตุริโก
พายเรืออยู่บ่
พายเรือไปนั่นลงทะเลมันมีนา
อ้าวก็นี่อ่อนดอนนะจ๊ะบ่ยี่เปียดังโอนะอีสุก็อีอ่อนดอน
เปลี่ยนคนเข้ามาสองเข้ามาเดี๋ยวสิพายให้
โอ้那我没不啊。
วงอยู่เดียว
我有不交到谢山，你还走，你跑外面有几个
นี่แม่น้ำนี่ค่อนข้างยาว โอ้ใหญ่เนี่ยกว้างเนาะ น้ำมา เป็นไง โอ้สมัยสงคราม สมัยอัน สงครามเวียดนามนะจะมีแบบว่าคนพานนี่ไปไปมาๆเนาะ ว่ากลางเคาะกลางคืนหรือว่าคนสูงเป็นอย่างนะเมื่อก่อนมันไม่มีเส้นทางต้องใส่เส้นนี้ โอ้พี่น้อง วันไหนจะว่าสักครู่ไทยฮู้แพ้วบ่ <laughs> โมเฮียอะไรเลยอ่ะ
เฮียนนังเสือบ่
จัก
ซื้อพุ่นเต้าว่าหมวกอันนี้ก็เนี่ยยันเนาะ
อืม
มาคำ
อืมแกะแกะเนี่ยเน้นเน้นเน้นมากกว่าโคโคมากกว่า
จังที่ตัวเนี่ยยันนี่แกะเลยมันจะมิ่งนี่
อ่ะ
อันนี้พวกพี่น้องกัน
我那你知道得你那是多少面？
อ่านี่น่ะนี่เดี๋ยวตัวเจ้าน่ะฟังถ้าเตาเผางานนะเนี่ยสุนิจิถ้าเตามีงานนะเนี่ยสุ
ยี่ห้อญี่ปุ่นนะเยี่ยมมาแล้วนอนอ่ะ
เยี่ยมห้อยเต่า
เต้าเต้ามันเยี่ยมลงจนจนตอนอี อีโพจังเชียร์บุตรสัญญาณนั่นน่ะ
โอ้
อันนี้จะหลัง
โกหาแต่ว่าฟัดนะ ยังโกหาเมื่อเมื่อหิวตู้ฮับสันว่าเปี้ยวเสียง
เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ก็เจียงนี่เป็นเจียง
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเวลากลับแล้วสิไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะหมู่บ้านอันนั้นถือว่าโอ้น่าสนใจหลายมีนาขั้นใดหรอกว่ามีค่อนข้างงาม เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งกันสำหรับบ้านนี้เราก็สิจบพี่ๆเนาะเป็นกันพาทุกคนมาชมวิถีชีวิตของชนเผ่าอิวเมียนตามแขวงหัวพันให้ได้เบิ่งกัน เนาะเดี๋ยวเจอกันไหมเออ
เจ็ดสิบแล้ว
ฮะ
จะเจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบแล้วโอ้
เจ็ดสิบแล้วเฮ็ดเลิกก็เฮ็ดไม่ได้แล้วได้เงินแม่
เอ อ พักผ่อน
มันยังเฮ็ดได้มีสกิปเงินจ่ายอ่ะกูอ่ะ
เออเออเออ
มีกินน้ำสีน้ำก็ปื้อ
นี่คือภาษาที่เมทัลว่านี่เป็นภาษาไทยดำเด้อ <laughs> ภาษาไทยดำเลย ซำเหนือซำเหนือสี่โมงแรงได้นี่บ่เห็นทางละหมอกปกคลุมหมด บ่เห็นไม่ได้แล้ววางได้
สนาม
บินสนามบินสากลเวียดนามมาเห็น โอ้บ่เห็นเลย